เราจะต้องพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งเรื่องนี้ถ้าคุณจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ คุณจะไม่ทำอะไรโง่ๆลงไป มีเคสหนึ่ง อันนี้ก็เล่าให้ฟังอีก คือเขาเนี่ยเป็นคนแรกที่อยู่ด้วยกันกับแฟนครับนะครับ อันนี้คือช่วงที่หนึ่ง ปรากฏว่าเขาเนี่ยเลิกกับแฟน แล้วแฟนนะครับก็มามีคนใหม่ครับ แฟนก็มาคบกับคนใหม่ครับ คือเขาใช้เทคนิคจากคอร์สสั่งจิตแฟนเก่า ปรากฏว่าก็ดึงแฟนกลับไป แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ดึงแฟนกลับไปมีความสัมพันธ์ แต่แฟนก็ยังคงตัดใจไม่ขาดจากคนปัจจุบันของเขา โดยที่คุยไปคุยมานะครับ ก็เริ่มที่จะได้ความว่าแฟนเนี่ยตั้งใจจะหย่ากับคนปัจจุบันครับ เพื่อที่จะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม แต่ปรากฏว่าแฟนคนปัจจุบันของเขาเนี่ยก็ยังไม่อยากจะหย่า ฝั่งนี้เนี่ยรู้สึกว่าฝั่งของเราเนี่ยรู้สึกว่าอ้าวเขาไม่หย่ากัน รู้สึกน้อยใจ และไม่มีความฉลาดทางอารมณ์ครับเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ทะเลาะกับแฟนอีก พอทะเลาะกับแฟน พออารมณ์คนมันดิ่ง ก็มักจะทำอะไรที่มันผิดพลาดลงไป เขาทำอะไรครับ เขาส่งแชทไปหาคนใหม่ครับ เพื่อทำอะไรครับ ขอโทษ ขอโทษ คนใหม่ของเขา ขอขมา นู่นนี่นั่นต่างๆ รวมถึงก็บล็อกแฟน แต่คำถามคืออะไรรู้ไหมครับ เขายังอยากได้แฟนกลับมา คุณเห็นเรื่องราวอันนี้แล้วมันย้อนแย้งไหมครับ โคตรย้อนแย้งเลยครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากความความไม่ฉลาดทางอารมณ์ครับ เราคนเวลาดาว พอรู้สึกแย่ รู้สึกไม่โอเคอะไรต่างๆพวกนี้ เราจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการขาดสติทั้งหมด เพราะเนี่ยคุณน่ะต้องรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองครับ คุณต้องฝึกฝนต่อไปนี้ หนึ่งครับ ต้องรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองก่อนว่า อ๋อ อันนี้โกรธ เอาถ้าโกรธยังไม่ต้องทำอะไรครับ ความสัมพันธ์มักจะพังเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เรามีความโกรธ คือคุณจะพูดคำที่ไม่ไม่น่ารักออกไป สีหน้าท่าทางบุคลิกต่างๆ เราก็จะแสดงออกด้วยอารมณ์ที่โกรธ สองครับนะ ควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์ต่างๆ นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณเจอสถานการณ์ต่างๆ ที่คุณรู้สึกไม่โอเค รู้สึกอารมณ์ดาวต่างๆ ถ้านึกอะไรไม่ออก ทักมาที่ครูคมก่อน ทักมาคุยก่อน ทักมาปรึกษาก่อน แต่อย่าทำอะไรไปตามอารมณ์ของตัวเอง บางทีการไม่ทำอะไรยังสามารถทำให้คุณชนะได้เลยครับ แต่บางทีการทำอะไรลงไปด้วยอารมณ์ลบๆ อันนี้มันจะทำให้คุณแพ้ครับ อ่าสามครับ ให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา คุณรู้ไหมครับ มีบางคู่นะนะครับ เลิกกันเพียงเพราะ แฟนเนี่ย เป็นคน toxic บางคู่เลิกกันเพียงเพราะแฟน ซึมเศร้า บางทีอาการป่วยมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ อารมณ์มันก็สวิงขึ้นสวิงลง สิ่งหนึ่งที่คุณต้องฝึกคือเอาใจเขามาใส่ใจเรา เพราะงั้นเนี่ยเรื่องนี้ต้องฝึกครับเอาใจเขามาใส่ใจเรา รวมถึงการพูดคุยการสื่อสารอย่างเหมาะสมนะครับไม่ใช่อย่างสะใจนะเคสที่ผิดพลาด คืออันเนี้ย มันแก้ยาก แต่ไม่ได้หมายความว่าแก้ไม่ได้ในบางเคสก็แก้ได้แต่ว่ามันมันคือมันจะทำให้ ความสัมพันธ์มีความหินอีกระดับหนึ่ง คือการระเบิด หนูทนไม่ไหวจริงๆค่ะอาจารย์แหมเป็นใครมันจะทนได้มันทำแบบนี้กับหนูมันหยามหนูเกินไปเพราะเนี่ยถ้ามันหยามหนูแบบเนี้ย หนูก็ต้องจัด เกิดความระเบิด นะครับบางคนระเบิดไม่ระเบิดเปล่านะครับแคปเจอทุกสิ่งทุกอย่างโพสต์ประจาน ประจานเสร็จอารมณ์กลับมาดีโอเคเหมือนเดิมกลับรู้สึกคิดถึงเขาแล้วอยากให้เขากลับมา แต่พฤติกรรมก่อนหน้านี้คือสาวไส้ให้กากินหมดแล้วครับ มามีสติอีกทีคือรักเขาแล้วอยากให้เขากลับมาอยากมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม คุณว่ามันย้อนแย้งไหมครับ สองคือคนที่ขอโทษ ไม่ว่าจะทักไปขอโทษพ่อแม่ของเขาขอโทษแฟนของเขาขอโทษเมียใหม่ของเขาขอโทษเขาเนี่ยฉันขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วฉันจะปรับปรุงตัวเองให้ดีเหมือนเดิมต่างๆบางครั้งการทำแบบนี้มันทำให้คุณเสียศักดิ์ศรีและมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นเฉลยของเขาเพราะงั้นเนี่ยเขาจะทำอะไรกับคุณก็ได้หลังจากนี้ พูดดีก็ได้จะพูดไม่ดีก็ได้จะตอบแชทก็ได้ไม่ตอบแชทก็ได้บางทีตัวเองไม่ผิดก็ขอโทษ เพราะคิดว่าการขอโทษให้จบจบเพื่อรักษาความสัมพันธ์แต่เปล่าเลยครับในการที่คุณขอโทษหลายๆครั้งโดยไม่มีเหตุผล มันคือการเทรนให้อีกฝ่ายมองว่าคุณเป็นของตาย คำถามคือวันนี้เรากำลังเทรนให้เขามองว่าเราเป็นของตายอยู่หรือไม่ สามครับคือคนที่ขอโอกาส ขอโอกาสได้ไหมฉันจะกลับตัวเป็นคนดีฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีต่างๆจำไว้นะครับ คนจะกลับมารักคุณเพราะเขารู้สึกว่าคุณมีคุณค่ามากกว่าเดิม แต่คนจะไม่กลับมาเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณขอโอกาสราวกับว่าชีวิตนี้จะหาคนที่ดีกว่าเขาไม่ได้อีกแล้ว สี่ครับคือการท้าเลิก ในหัวอกของเราเนี่ยรู้อยู่เต็มอกว่าไม่ได้อยากเลิก แต่การท้าเลิกมันคือการ เอาชนะครับ แน่จริงก็เลิกดินะครับแน่จริงก็อย่าดินะครับแน่จริงก็เลิกแน่จริงแกก็เก็บผ้าเก็บผ่อนของแกเนี่ยไปอยู่ที่บ้านแม่ของแกไปอยู่บ้านโคตรเง่าสักการะของแกแน่จริง ถ้าแน่จริงเลิกกันไหมล่ะ แต่ถามว่าใจอยากเลิกไหมไม่ บางคนท้าหย่า ไอตอนแรกแฟนก็ไม่อยากหย่าหรอกนะผมยังไม่หย่า ไม่หย่าหรอกยังไงก็ไม่หย่าหรือบางทีบางบางคู่แฟนก็ว่าหย่าให้แน่นอนแต่ยังไม่มีวันว่างก็คือเขาก็ไม่หย่าคือเขาก็ยังมีความรักกับเราแหละครับ ไอ้ฝั่งเรารู้สึกว่าแหมมันยังไม่หย่าแสดงว่าเห็นไหมมันยังรักกันเพราะงี้ที่ต้องถ้าไม่มีเรื่องพูดจะท้าหย่ามันอีกวันหนึ่งเขารู้สึกว่าเออก็ไม่ไม่ไหวจริงๆก็พร้อมที่จะหย่า พอเขานัดวันเสร็จถ้าตัวเองไม่ไปหย่าก็แสดงว่าหมานะครับ ถูกไหม โฆษณากับชาวบ้านทั้งหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมฉันเนี่ยไม่ได้ใส่ใจมันนะครับฉันท้าหย่ามันแกดูดิฉันท้ามันหย่าเนี่ยมันยังไม่มาหย่าเลย พอวันหนึ่งแฟนเอาจริงนะครับจะหย่ากันขึ้นมา กลายเป็นว่าเสียใจอีก การศึกษาพบว่าคู่รักที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงคือหมายถึงคุณนั่นแหละทุกคนนะครับมีความฉลาดทางอารมณ์สูงมีโอกาสประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ในระยะยาวสูงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนปกติ หมายความว่าถ้าคนคนหนึ่งเริ่มที่จะหมดรักของหมดรักจากเราแต่ถ้าคุณมีสติ คุณมี psychology แบบดีๆคุณมี how to แบบดีๆคุณมีวิธีการแบบดีๆรอให้อีกฝ่ายอารมณ์เย็นแบบดีๆโอกาสในการทำให้ความรักความสัมพันธ์ประสบความสำเร็จมากขึ้นมันมันดีกว่าเยอะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาการทำให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทำให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทำให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจำไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอ พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เธอนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคำไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคำพูดของคุณมากกว่า ราคาเต็มนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับคอร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้คนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดานสองครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจ พอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดพอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจำยิ่งจำคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมัน move on เป็นวงกลมสามครับ เขาก็จะขอไปหามือที่สามแบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับสี่ครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมด สมมติแฟนของคุณเนี่ยเงินเดือน สองหมื่น จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหามือที่สามครับเอาไปกินหรูอยู่สบายกันทำไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคำนวณดูว่าเนี่ยสองหมื่นบาทสมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้มือที่สาม หนึ่งปีคูณด้วยสิบสองจะเท่ากับเท่าไหร่ สองแสนสี่หมื่น บาททำไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณ ทำไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจำนวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคุณที่จะได้เอามากินหรูอยู่สบายพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขนี่ถ้าเขาคบกันสองปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ ห้าแสน บาทนะ ห้าแสน บาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับ แต่ห้าครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ค่าบ้านค่าน้ำค่ารถค่าไฟค่าลูกโรงเรียนต่างๆพวกนี้ต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับปีหนึ่งก็แสนสองใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทำงานโง่งกครับไม่ได้สองแสนสี่ยังไม่พอนะครับบวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีกแสนสองอีกครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับสามแสนหกครับนี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวๆครับและจริงๆคุณสามารถไปคำนวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทำไมจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมแนะนำเลยครับให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับเพราะฉะนั้นครับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับราคาปกติ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ครูคมให้โปรพิเศษใครอยากได้นะครับโปรนี้ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัด เพียงสิบท่านแรกครับที่ capture ทันจาก เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทคุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทชำระเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับเฉพาะสิบคนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับแล้ว capture ไลฟ์นี้ครับส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับลิงก์ ไลน์ แอดครูคมปักหมุดด้านล่างหรือ add ไลน์อันนี้ครับนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ยังคุ้มนะถ้าแลกกับ สามแสนหกหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับแลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับแลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิต และ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ